โลกออนไลน์ในฝั่งมุสลิมนะครับได้มีการแชร์ข้อความที่เตือนถึงซอสหอยนางรมที่มันเคยมีตาฮาลาลเนี่ยปัจจุบันนี้ไม่มีตาฮาลาลแล้วเนื่องจากตรวจพบว่ามีหมูเป็นส่วนผสมนะครับเรื่องที่แชร์กันอยู่เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าและความจริงมันเป็นยังไงวันนี้ผมไปหาข้อมูลมาให้เรียบร้อยแล้วครับ โดยโพสต์ดังกล่าวนะครับมีข้อความที่ว่าแต่ก่อนยี่ห้อนี้เคยมีฮาลาลแต่ตอนนี้ทางคณะกรรมการกลางอิสลามได้ยกเลิกฮาลาลแล้วเนื่องจากส่วนผสมมีเนื้อหมูอยู่ด้วยอ่านแล้วแชร์กันต่อๆด้วยนะครับใครที่อ่านเรียบร้อยแล้วก็หยุดแชร์ประเดี๋ยวนี้เลยนะครับผมเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นนะครับเรื่องราวที่ถูกแชร์เมื่อนานมาแล้วถ้าหากว่าจำไม่ผิดน่าจะประมาณมันมีหลายยุคอะยุคที่ผมหามาแบบว่าเก่าสุดๆนะสุดๆเลยนะจะเป็นพ.ศ. 2557 แล้วก็จะมีการแชร์อีกทอดหนึ่งในปีพันพ.ศ. 2560 แล้วผมก็มาเจอมันมาโผล่ในตอนเนี้ยปีพันพ.ศ. 2567 เรียกได้ว่าโอ้โหหลายยุคเลยนะในข้อความนะครับได้มีการอ้างถึงคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเพราะฉะนั้นเราจะถามใครได้ล่ะครับเรื่องนี้ก็จะต้องถามจากคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยก็ได้ข้อสรุปมาว่ายี่ห้อดังกล่าวเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีตาฮาลาลอยู่นะครับผมแล้วก็ได้มีการต่อตาฮาลาลทุกปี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 เลยครับโดยเอกสารที่ผมขึ้นให้ทุกคนดูอยู่นี้นะครับก็จะเป็นเอกสารที่สามารถยืนยันได้นะว่าสินค้ายี่ห้อดังกล่าวเนี่ยมีการรับรองตาฮาลาลอยู่จริงแล้วก็สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับอยากจะรู้ว่ามีตาฮาลาลจริงไหมก็สั่งมาลองเลยดิครับผมก็ได้ทำการสั่งสินค้าตัวนี้จากเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับผมสั่งมาให้ดูปรากฏว่าพอของมาส่งปุ๊บตาฮาลาลเนี่ยตัวเบ้อเร่อเลยครับเรียกว่าใหญ่โตมโหฬารจะกระแทกตาแตกตาตายกันอยู่แล้วแหละก็สรุปนะครับสำหรับโพสต์นี้ที่ได้ทำการแชร์กันต่อๆมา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 เนี่ยปรากฏว่าปัจจุบันนี้สามารถที่จะใช้ได้ 100% นะครับมีตาฮาลาลแปะแล้วส่วนใครที่ยังคาใจแคลงใจเอ้ยถ้าหากว่ามันใช้ไปแล้วมันกินไปแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันมีหมูจริงทำยังไงอะไรที่เรานั้นน่ะไม่ได้ตั้งใจเนี่ยอัลลอฮ์ไม่เอาโทษนะครับไม่รู้เนี่ยถือว่าไม่ผิดความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์เนี่ยประทานมาให้โลกเนี่ยเพียง1ส่วนอีก99ส่วนเนี่ยพระองค์นั้นน่ะเตรียมไว้ให้พวกเราทั้งผู้ศรัทธาแล้วก็ไม่ใช่ผู้ศรัทธาทั้งหมด99ส่วนรออยู่ในโลกหน้าถ้าหากว่าอย่างเงี้ยเหตุการณ์มันปะติดปะเตยมันอะไรไม่ได้ตั้งใจอะไรฝากความสบายใจไว้ที่ความเมตตาอีก99ส่วนของอัลลอฮ์ครับเพราะความจริงแล้วถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดแล้วสินค้าเนี่ยมีตารับรองฮาลาลเนี่ยในวันสอบสวนเนี่ยเราสามารถโบยไปที่คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยได้เลยครับให้เขาไปคุยกับอัลเลาะห์แทนท้ายสุดสรุปจบก็คือซอสหอยนางรมยี่ห้อนี้นะครับมีตาฮาลาลมุสลิมสามารถที่จะอุดหนุนแล้วก็บริโภคได้ครับแชร์กันต่อๆไปครับแล้วก็ไปอุดหนุนเขาด้วยเขาเอาสินค้ามาติดตาฮาลาลให้เราอุดหนุนแล้วก็พากันไปอุดหนุนกันโลดเลยครับสนับสนุนความรู้ดีๆโดยสินธรสเต็กเฮาส์อาณาจักรที่รวบรวมทุกอย่างไว้ในที่เดียวกันทั้งจัดงานเลี้ยงจัดงานแต่งงานสัมมนาให้บริการอาหารนานาชาติแบบ à la carte รวมถึงบุฟเฟ่ราคาย่อมเยาแล้วก็จำหน่ายวัตถุดิบคุณภาพเยี่ยมครับ